นโยบายขยะหมายถึงนโยบายขยะมูลฝอยของกรุงเทพมหานครนะคะ กรุงเทพมหานครผลิตขยะ หนึ่งหมื่น ตันต่อวัน ค่ะ หนึ่งหมื่น ตันต่อวัน คิดภาพให้ออกก็คือ หนึ่ง ตันเท่ากับ หนึ่งพัน กิโลกรัม เพราะฉะนั้น หนึ่งหมื่น ตันต่อวัน ลองคูณดูนะคะ นี่คือตัวเลขถ้วนๆนะคะ ในบางวันไม่ถึงหรอกค่ะ แต่นั่นไม่ได้หมายความว่าปัญหาขยะมูลฝอยไม่ใช่เรื่องน่าหนักใจ สถาบันวิจัยเพื่อการพัฒนาประเทศไทย และศูนย์ออกแบบและพัฒนาเมืองทำรายงานออกมาช่วงนี้ แล้วพบว่าปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ขยะกรุงเทพมีไม่ค่อยเยอะ นั่นคือปีที่เราเจอโควิดกัน แต่ปัญหาใหม่ที่เกิดขึ้นในปีนั้นก็คือลักษณะของขยะที่เป็นพลาสติกบรรจุภัณฑ์เป็นสัดส่วนของขยะที่เพิ่มขึ้นในปีนั้นค่ะ และอีกหนึ่งประเภทก็คือขยะติดเชื้อ ซึ่งเพิ่มขึ้นอย่างก้าวกระโดดในช่วงปี หกสี่ และตอนนี้ปี หกห้า เราก็หวังว่านโยบายการกำจัดขยะมูลฝอยจะต้องเตรียมรับมือเรื่องนี้ให้เป็นอย่างดีค่ะ กรุงเทพมีศูนย์กำจัดขยะ สาม แห่งด้วยกันค่ะ อยู่ที่อ่อนนุช หนองแขม และสายไหม การกำจัดขยะเอาเข้าเครื่องกำจัดขยะประมาณ ห้าร้อย ตันต่อวัน นำไปทำปุ๋ยหมัก หนึ่งพันหกร้อย ตันต่อวัน และที่เหลือเอาไปจังหวัดอื่นค่ะประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ จากขยะ หนึ่งหมื่น ตันต่อวัน ไปที่นครปฐมและฉะเชิงเทราเพื่อฝังกลบค่ะ มีสถิตินะคะ ตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด เป็นต้นมาถึงปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม พบว่างบประมาณของกรุงเทพมหานครนำไปใช้ในการจัดการขยะเป็นเงินก็ประมาณ หกพัน ถึง เจ็ดพัน ล้านต่อปี ในขณะที่เราเก็บค่าธรรมเนียมได้ประมาณ ห้าร้อย ล้านบาทต่อปี ซึ่งแปลว่าขยะที่เราช่วยกันผลิตนั้น มีภาระหนักอึ้งต่องบประมาณของกรุงเทพ และผู้สมัครเกือบทุกคนพูดไปในทางเดียวกันเรื่องการกำจัดขยะอย่างเหมาะสม อันนี้ใครพูดก็ดี แต่ถ้าจะให้ดีนโยบายขยะนี้ต้องชัดเจนว่าเมื่อได้เป็นผู้ว่ากทมแล้วจะทิ้งขว้างนโยบายตัวเอง ไม่ทำตามที่หาเสียงด้วยหรือเปล่านะคะ